สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ว่าคนรักเก่าจะมีเกณฑ์วนกลับมาไหมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การ ความคิดความรู้สึกนะคะคำพูดต่างๆ นานาที่เขาอยากจะสื่อกับคุณใดๆก็ตามนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สถานการณ์คนรอนะคะ ชาวเมถุนคนรอเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ชาวเมถุนคนรอ 6 ดาบนะคะ 8 ไม้เท้า เราอยากติดต่อเราอยากสื่อสารกับเขาจังเลยอะเรายังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ในที่นี้เด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุน้ำและชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก คุณยังมีความหวังอยู่เสมอว่า ยังน่าจะมีโอกาสที่จะได้คุยกันหรือติดต่อสื่อสารกันเหมือนคุณอยากจะคุยกับเขาหรือติดต่อสื่อสารกับเขานะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำงานที่เดียวกัน แต่ว่าไม่ได้คุยกันหรือว่าแบบมองหน้ากันไม่ติดหรือแบบ มันมีอะไรกั้นสักอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างคุณกับเขาทำตัวกันไม่ถูกนะคะ ใจก็คือเดินหน้าแต่ใจยังหันหลัง มันเป็นการ move on ที่ไม่ต้องการ move on อะนึกออกไหม มันเป็นอะไรที่จำใจต้อง move on นะคะ โอเค ทีนี้ด้านคนรักเก่าของคุณ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ Lovers เขามีคนใหม่แล้วนะ <coughs> เขามีคนใหม่ Magician Nine of Cups Ace of Pentacles มีคนรักใหม่เข้ามานะคะ น่าจะมากกว่า1คนด้วย กำลังมองหาหนทางที่จะ commitment อยู่ หรือบางคนนะคะ คนรักเก่าคุณบางคนมีการ commitment แล้วแหละ มีเป้าหมายอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่จะขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เขามี plan อะไรสักอย่างร่วมกัน คนรักเก่าของคุณความสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้หนักอกหนักใจมากมายสักเท่าไหร่นักนะ ค่อนข้างจะเติมความหวานด้วยกันดีอ่ะ นะคะ แต่บอกเลยว่า มันมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ของเขาอยู่ สำหรับ คนเก่าของคุณบางคนที่ยังไม่ได้ commit ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ commitment นะคะ สามถ้วย สี่ถ้วย อาจจะมีความจำเจ <coughs> อาจจะมีความจำเจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ แต่ว่า ดูเหมือนเคมีเขาเข้ากันอะระหว่างคู่ของเขาอะนะคะ ขออภัยนะคะเสียงหายทำคลิปนาน เสียงหายหมดละ โอเค ต่อนะคะ คือดูเหมือนตัวเขากับคนของเขานะปัจจุบันน่ะมีเคมีตรงกันแล้วดูเหมือนเขาจะแบบ สวีทกันมากเลยอะโดยที่ เหมือนเขาไม่มีเกี่ยวกับอดีตเลย ทีนี้เดี๋ยว มาดูดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขายังมีความรู้สึกอะไรเหลือให้เราบ้าง ยังมีความหวังเหมือนที่เราหวังไว้ไหมนะคะ หรือคุณจะต้องได้ตัดใจจริงๆ เขายังคิดถึงคุณอยู่บ้างหรือเปล่า สองถ้วย Justice สามดาบ เขาถามว่าเขาคิดถึงไหม เขามองว่ามันเป็นอะไรที่ คือเขาไม่แทบจะแบบไม่สนใจมาที่เราแล้วอะกับถ้วยที่เราพยายามยื่นให้เขาอะเขาไปมองอย่างอื่น คือมองปัจจุบันของเขา เขามองว่าเขาตัดสินใจถูกแล้ว เขาตัดสินใจแบบนี้คือ มันดีที่สุดแล้ว ไม่อยากที่จะต้องให้เจ็บปวดกันไปมากกว่านี้นะคะ เขาเริ่มต้นใหม่แล้วเขาอยากให้คุณเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ ถามว่าถ้าคุณเข้าหาเขา เขาอาจจะเมิน หรืออาจจะนิ่งใส่คุณได้นะคะ มีความเย็นชาอยู่เหมือนกันนะ เป็นคนค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเลยแหละ นะคะ โอเค เขาคิดกับคุณยังไง The World Ace of Wands เขาอยากให้คุณเริ่มใหม่นะคะ อย่าจม อย่าเป็นผู้หญิงคนนี้จมอยู่ใต้น้ำ ดึงตัวเองขึ้นมาได้แล้วนะคะ อย่าปิดประตูนะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เขารู้ว่าคุณรักคุณมาก เขารู้ว่าคุณรักเขามากนะคะ แล้วก็ เขารู้ว่าคุณแบบยังคิดถึงเขาอยู่ แต่เขาอยากจะสื่อว่า คือมันเป็นฟีลแบบโซบลูมากๆเลยอ่ะ เขาอยากให้คุณหลุดออกมาจากจุดนั้นน่ะ หลายๆราศีมันขึ้นแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณปลูก สิ่งที่คุณทำอ่ะ เขาเห็น เขารับรู้ตลอด เขารู้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี แต่เขาไม่ใช่คนรักที่ดีในตอนนั้น แล้วเขามองว่าคุณควรเจออะไรที่ดีกว่านี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกไหม เขาคิดว่าคุณยังไง Page of Cups Hierophant 7ถ้วย ทุกอย่างมันจบแล้ว อยากให้ยอมรับความจริงตรงนั้น มีเกณฑ์วนกลับมาไหม ถ้าจะคุยอะ The Sun น่าจะไม่แล้วนะ เพราะเขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แล้วเขาก็แบบ เขาไม่อยากที่จะรู้สึกอึดอัดใจอีก นะคะ โอเค คำตอบมันอาจจะไม่ถูกใจคุณ คุณอาจจะไม่ชอบคลิปนี้เลยก็ได้ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไปในทางที่ไม่สำหรับคนที่คาดหวังว่าคนรักเก่าจะกลับมาในเดือนนี้มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างใจคุณ คุณอาจจะไม่ชอบคลิปนี้ เพราะว่าคำตอบมันไม่ได้โดนใจคุณนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอย่างที่บอกว่า ชอบที่จะฟังในสิ่งที่เราอยากฟัง สิ่งที่เราอยากจะให้เขากลับมา แต่บางทีความจริงบางอย่าง ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะคะ แต่ก็บอกเหมือนกันว่าการทำนายแบบนี้ก็เป็นแบบ general reading นะคะ มันไม่ได้แม่นยำสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้น ต่อไป เขามองคุณว่ายังไง Chariot เดินหน้าเถอะ เขาพยายามที่จะเย็นชา พยายามที่จะนิ่งเพื่อให้คุณเข้าใจว่า มันเป็นไปไม่ได้แล้ว ถ้าคุยถามว่าคุยได้ไหม เขาไม่อยากให้ความหวังคุณอะ สามเหรียญ นะคะ เดวิล ไม่อยากให้มันเกิดความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคนกับความสัมพันธ์ใหม่ของเขา ต่อไปค่ะ มาดูที่ฝั่งคุณบ้างนะคะ ฝั่งของคุณรู้สึกและคิดอย่างไร กับตัวเขา ในเดือนนี้ Queen of Cups Hangman คุณทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ คุณแขวนตัวนิ่งอยู่กับ แล้วก็จมอยู่กับความทุกข์ของคุณนะคะ สามถ้วย การเฉลิมฉลองหรือสิ่งดีๆมันรออยู่นะคะ ความสุข เราต้องสุขให้ได้ด้วยตัวเราเองก่อนนะคะ และการเริ่มต้นใหม่มันรอคุณอยู่ข้างหน้า แต่แค่คุณเปิดประตูออกไปเท่านั้นเองนะคะ แค่คุณเปิดประตูออกไปปลดปล่อยตัวเอง มีความสุขอยู่กับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาดีกว่านะคะ เพราะหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิมแล้ว การจมอยู่ตรงนั้นมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่ลงมือ ต่อให้ดวงบอกว่าคุณจะเจอคนรักใหม่นะคะ แต่การกระทำของคุณนั้นปิดตัวเอง ยังไงดวงมันก็จะไม่เป็นไปตามนั้น อย่างที่บอกค่ะ การกระทำนะคะ เป็นจุดที่ ขับเคลื่อนมากกว่า การทำนาย นึกออกไหม อย่างที่บอกว่า คุณจะรวยมากเลย แต่คุณขี้เกียจอยู่คุณจะรวยไหม นั่นแหละ เหมือนกัน ความรักก็เหมือนกันนะคะ ในที่นี้ก็เหมือนกัน คุณคิดยังไงกับเขา Death and Rebirth คุณอยากให้มันมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณยังพยายามตัดใจแต่คุณตัดใจไม่ได้ Ace of Swords <coughs> Devil Ace of Swords Devil นะคะ พยายามตัดใจแต่ยังติดอยู่กับพันธนาการ ความหลงไหลหรือความผูกพันอะไรบางอย่างกับตัวเขาที่ทำให้คุณตัดจากเขาไม่ได้สักที จุดที่จะทำให้เราตัดใจจากเขาได้คือการยอมรับความจริงและการมองที่จุดเสียของเขา ถ้าอยากตัดใจต้องมองจุดเสีย ถ้าอยากคบกันให้ดีต้องมองจุดดีนะคะ มันถึงจะเป็นไปได้ 7เหรียญ คุณยังรอเขาอะไม่ว่าอย่างไรอะ2ดาบ เรามัดปิดตาตัวเองเหมือนหลายๆอย่าง เราทำตัวเราเองด้วยในบางครั้งนะคะ คุณต้องขับเคลื่อนตัวเองด้วยตัวเองแล้ว คุณจะต้องเข้มแข็งให้ได้นะคะ คุณถึงจะผ่านมันไปได้ด้วยดีเนาะ ต่อไป บทสรุปนะคะ บทสรุป จะเป็นอย่างไร 9ดาบ ทุกข์เสียใจ บางทีก็ฝันถึง บางทีก็ร้องไห้ ยังซึมเศร้า ยังรู้สึกโหยหาตัวเขาอยู่นะคะ แต่คุณจะเจอความรักครั้งใหม่ ที่มันมั่นคงกว่านี้ แต่คุณใจคุณก็ยังส่องเขาอยู่บ้าง แต่บอกเลยว่าจะมีคนเข้ามานะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะ เป็นคนที่หวังดีกับคุณมาตลอด เป็นคนที่ ให้คำปรึกษาหรือคนที่แบบ แอบ หลบอยู่ในมุมหนึ่งที่คอย support คุณอยู่เบื้องหลังนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำ จะเข้ามานะคะ ให้ได้รับโอกาสทางความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเป็นความรักที่ดีด้วยนะ อยู่ที่คุณจะเปิดใจนะคะ <coughs> ต่อไปไพ่ความรักนะคะ Soulmate Keep an open mind Healing Family Issue เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง healing ตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็เปิดใจอย่างที่บอกเปิดใจแล้วคุณจะเจอเนื้อคู่ คุณจะเจอเนื้อคู่ คนคนนี้ คนเก่าคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่ของเรา ดังนั้นตัดเขาซะ ทำใจนะคะ ยอมรับมัน นะคะ แล้วก็เปิดใจเดินหน้าต่อเพื่อเจอเนื้อคู่โซเมทของคุณนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป มาดูที่ 12 ราศี ราศีใดมีเกณฑ์วนกลับมาบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เมษนะคะ จะกลับมาไหม หรือเขาอยากจะสื่ออะไรผ่านไพ่ The Fool นะ เขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะ คนคนนี้ แล้วก็มีคนเยอะด้วย มีคนคุยเยอะด้วย เยอะมาก คุยไปเรื่อย คุยเล่นไปเรื่อย คุยแบบ เฮฮาแบบว่า alert มันแบบหลุดโลกไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ พฤษภ Hangman นะคะ เดท ไม่กลับมาแล้วค่ะ ไม่กลับมาแล้ว ถึงแม้ว่าใจเขาจะแบบสับสนอยู่บ้างก็เถอะ แต่เขามองว่า ยังไงก็กลับไม่ได้ ไปต่อก็ไปไม่ได้ ขออยู่กับตัวเองก่อนแล้วกันนะคะ ต่อไปเมถุน High Priestess 6ไม้เท้า 9เหรียญ เขายังไม่กลับมาในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะกลับเนี่ย หรือมีเกณฑ์ได้คุยเนี่ย น่าจะนานสักหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้คือเขาอยู่กับตัวเอง เขาพยายามโฟกัสที่หน้าที่ของตัวเองและความสุขของตัวเองจะเป็นส่วนใหญ่นะ ต่อไปกรกฎ กรกฎนะคะ Devil 10 ไม้เท้า มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาแบบฉับพลัน แต่กลับมาด้วยภาระบางอย่างที่ต้องการให้คุณช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องหนี้สิน หรือเรื่องอะไรต่างๆ บลาบลาบลา นะคะ ผลประโยชน์บางอย่างที่จะได้รับจากคุณนะคะ ต่อไป สิงห์ค่ะ สิงห์จะกลับมาไหมคะ Ace of Pentacles นะ มีโอกาสได้กลับมานะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเพราะเขายังรักคุณอยู่ ยังคิดถึง ยังห่วงใยคุณอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ กันย์ กันย์จะกลับมาไหมคะ Page of Pentacles 2เหรียญนะ สองจิตสองใจนะคะ แต่ก็มีแววที่จะกลับมาอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออาจจะมีเขาเรียกอะไร มีความเป็นเด็กมากกว่าคุณนะคะ ต่อไปตุล ตุลกลับมาไหม The Moon Temperance The World น่าจะไม่กลับมาแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนสถานที่ที่อยู่หรือหลายๆอย่างเขาคิดไม่เหมือนเดิม รู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าอยาก let it go มากกว่า ต่อไปพิจิก พิจิกนะคะ 3เหรียญ เดทค่ะ เขาอยากคุยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาแต่มาแล้วก็ไปอีก น่าจะมีเรื่องคุยแล้ว มันไปจบอีหลอบเดิมอะค่ะ หรือแค่ทักทายแล้วก็หายไปเท่านั้นเองนะคะ ธนู ธนูจะกลับมาไหม 8ดาบ The Sun High Priestess นะคะ Page of Wands เขานะคะมีการเริ่มต้นใหม่แต่ใจก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะแต่ถามว่าเขาจะอะไรไหมเขากล้าๆกลัวๆเขายังไม่แน่ใจกับตัวเองนะคะ ว่าจะยังไงกับคุณ งงๆกับตัวเองอยู่ ต่อไปค่ะมังกร 2ไม้เท้านะคะ 3ไม้เท้า The Fool ค่ะ หันหลังนะคะ แล้วก็มองไปด้านหน้าอย่างเดียวเลย มองไปที่อนาคต การเริ่มต้นการ move on เริ่มต้นใหม่ ถามว่า feeling ระหว่างคุณกับเขา เขาก็ยังห่วงใยคุณนะ แต่อยู่ในฐานะมิตรภาพที่ดีนะคะ ไม่ใช่คนรักนะ ต่อไปค่ะ กุม Empress นะคะ เขาหันหลังใส่เราเต็มที่อ่ะ เพราะเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะ 10ดาบ 5ไม้เท้าอ่ะ ทะเลาะกันบ่อยมาก แล้วรู้สึกว่ามันเคลียร์กันไม่ได้ มันอยู่กันไม่ได้นะคะ แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่โอเค มันไม่แฮปปี้ แล้วเขารู้สึกว่า เขายังมีฟีลโกรธหรือยังเคืองๆเราอยู่อ่ะ นะคะ ยังไม่กลับมานะ ต่อไปมีนนะคะ มีน 10เหรียญ Queen of Swords 5เหรียญ 6ดาบ ยังไม่กลับมานะคะ คิดถึงแต่อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ ด้วยอีโก้ของเขานะคะ หรือฟอร์มของเขาค่อนข้างเยอะนะ แล้วเขาก็ พยายามที่จะเหมือนฮีลตัวเองให้ได้เหมือนกันนะ รักตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้นะ โอเคค่ะ คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ